สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือ SET Roundup กับผมอติชาติ วงศ์วุฒิวัฒน์ครับวันนี้ตลาดบ้านเราบวกขึ้นมาดีทีเดียวนะครับแล้วก็มีหลายตัวที่บวกขึ้นมาด้วยต้องบอกว่าตอนนี้ move ไปเป็นหุ้นขนาดกลางแล้วนะครับอ่ะมาดูกันครับวันนี้ตลาดบ้านเราครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้าจุดห้าสาม จุดนะครับ บวกขึ้นมา สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ จุดมูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านครับ เอ็ม เอ ไอ ครับวันนี้ปิดไปที่ สามร้อยห้าสิบห้าจุดเก้าสาม จุดนะครับบวกไป สี่จุดสามห้า จุดมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันหกร้อย กับอีก เจ็ด ล้านบาทด้วยกันครับถ้าไปดูห้าอันดับหลักทรัพย์มูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับวันนี้ก็เรียกว่ามีการสลับกันผลัดกลุ่มเล่นกันแล้ว อี เอ ครับวันนี้บวกไป สองบาทสี่สิบ สตางค์ครับบวกไป ยี่สิบเก้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สิบบาทห้าสิบ สตางค์ปิดไป ไอ วี แอล ครับปิดไป ยี่สิบสามบาทเก้าสิบ สตางค์ครับบวกมา สิบเอ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ครับ สองบาทสี่สิบ สตางค์ ซี พี แอล วันนี้ หกสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ครับบวกมา เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ K-Bank หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ไม่เปลี่ยนแปลงและ ที ที บี ครับวันนี้ลบไป หก สตางค์ครับเหลือ หนึ่งบาทเก้าสิบหก สตางค์ด้วยกันครับ ท่านผู้ชมครับอีกไม่กี่วันแล้วนะครับก็จะได้เห็นกันแล้วว่าจะมีบริษัทไหนบ้างที่ยื่นขออนุญาต Virtual Bank ครับว่ากันว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งหน้าโฉมหน้าของการเงินไทยกันเลยทีเดียวครับตอนนี้นะครับใกล้แล้วครับเพราะว่าหลังจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยให้ยื่นขออนุญาตยื่นขอไลเซนส์ของ Virtual Bank ครับ ก็ถึงวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้หลังจากนี้แบงก์ชาติกับทางกระทรวงการคลังก็จะดูเรื่องของคุณสมบัติแล้วก็จะประกาศนู่นเลยครับประมาณสักกลางปี ห้าแปด ว่าใครจะได้ไลเซนส์ Virtual Bank ไปบ้างตอนนี้มีการประมาณการกันว่าน่าจะได้ใบอนุญาตเนี่ยไม่เกินสามรายนะครับแต่อนาคตอาจจะต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่าหลักเกณฑ์ของทางกระทรวงการคลังจะมีการขยายหรือไม่เพราะมองว่าถ้าเกิดมีผู้เล่นยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคส่วนคนที่ไปขอลายเส้นมีทั้งที่เป็นข่าวทั้งที่ไม่เป็นข่าวนะครับอย่างน้อยๆครับที่เป็นข่าวออกมามีทุนใหญ่ๆอยู่สี่กลุ่มด้วยกันที่เข้าไปยื่นขอลายเส้นกลุ่มแรกครับก็จะเป็น เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับมีพันธมิตรเป็น V-Bank เป็นธนาคารดิจิทัลชั้นนำในจีนแล้วก็ Kakao Bank ครับธนาคารยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกรุงไทย เอ ไอ เอส Gulf แล้วก็ โอ อาร์ นะครับอันนี้ก็จะมีโอกาสอีกเยอะเลยแล้วก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญในการทำธุรกิจดิจิทัลด้วยกลุ่มที่สามคือกลุ่ม Ascent Money ครับเป็นผู้บริการ e-wallet ภายใต้ชื่อ True Money อันนี้หลายคนน่าจะคุ้นหูกันอยู่แล้วก็เป็นบริษัทในกลุ่มของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับไปจับมือกับ Ant Group ครับผู้นำฟินเทคของจีนกลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่ม บี ที เอส Group Holding ก็ส่งบริษัทลูกอย่าง วี จี ไอ นะครับมาลงสนาม Virtual Bank แล้วก็พ่วงมากับพันธมิตรนั่นก็คือธนาคารกรุงเทพแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งพันธมิตรนะครับก็คือ C Group นะครับเป็นเจ้าของ Shopee เจ้าของอาณาจักรเกมอย่างพวก Free Fire League of Legends แล้วก็ อาร์ โอ วี เดี๋ยวรอดูนะครับว่าใครจะได้ใบอนุญาตไปแต่ถ้าเกิดจะรอก็คือช่วงกลางปีหน้านั่นเองครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่าหุ้นกลุ่มยางก็มากันแรงเหมือนกันครับบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับให้ข้อมูลว่าวันนี้มีประเด็นข่าวจากสหรัฐเรื่องการขยายกำหนดกำแพงภาษีที่นำเข้ากับจีนครับส่วนหนึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับธุรกิจถุงมือยางด้วยมีการขึ้นภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าก็เลยทำให้ถุงมือยางในไทยได้รับผลบวกไปด้วย เอส ที จี ซี เอส ที จี ที นะครับวันนี้ก็บวกกันขึ้นมาแรง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ทีเดียวครับก็ให้เป้าราคาไว้ที่ สิบสี่ บาทแต่บอกวันนี้ราคาปรับขึ้นมาค่อนข้างเร็วอาจจะต้องระมัดระวังนะครับจริงๆ เอส ที จี ที ขึ้นมาแรงแล้วก็ เอส ที เอ ก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันวันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ ที เอฟ อี ซี ชวนผู้สนใจเรียนรู้ครับ Upskill ทักษะการเทรดแบบมืออาชีพกับโครงการ ที เอฟ อี ซี Next Gen Road to Professional Trader ครับรับฟังประสบการณ์เทคนิคการเทรดจาก Top Tier Prop Trader Full Time Trader ทั้งไทยทั้งต่างประเทศแบบ Exclusive กันไปเลยแล้วก็ยังมีโอกาสคัดเลือกนะครับเข้าร่วมอบรมหลักสูตรพิเศษแล้วก็เป็นเวิร์กช็อปการเทรดเข้มข้นเหมือนที่สอนในต่างประเทศรับทุนอบรมจาก ที เอฟ อี ซี มูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทแล้วก็เป็นประตูครับสู่สายอาชีพด้าน Prop Trade ชั้นกับบริษัทชั้นนำของประเทศไทยครับยังสมัครได้นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายสอบถามรายละเอียดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอฟ อี ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทรก็ได้ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 ครับ ติดตามที่ทางตลาดตลาดกันต่อนะครับกับคุณณัฐตรีพูลสุขจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยครับ สวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีครับ
ครับประเมินทิศทางยังไงบ้างครับวันนี้ต้นสัปดาห์บวกกันมาสิบกว่าจุดเลยแบบนี้
ครับผมจริงๆเราคาดหวังนะครับว่าตลาดหุ้นไทยจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับอย่างน้อยอีกแค่สองวันละกันก่อนการประชุมเฟดนะครับแต่ถ้าตลาดปรับตัวขึ้นตามที่เราคาดการณ์เนี่ยอาจจะสักบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดโดยประมาณนะครับผมก็แนะนำว่าแบ่งขายทำกำไรออกมาบ้างนะครับเพื่อที่จะมารอทราบผลการประชุมเฟดเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยตลาดให้น้ำหนักครับผมว่าเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยสูงถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการประชุมครั้งนี้ถ้าเกิดเกิดขึ้นจริงเนี่ยส่วนตัวผมผมมองว่ามีโอกาสมากเลยที่ตลาดจะมองเป็นลบนะครับเพราะว่า
ครับ
นักลงทุนเนี่ยอาจจะประเมินว่าเอ๊ะ ทำไมตัวของเฟดเองเนี่ยจำเป็นต้องลดดอกเบี้ยเยอะขนาดนั้นนะครับเขาเห็นตัวเลขอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่าเลยจำเป็นต้องเร่งลดดอกเบี้ยนะครับดังนั้นในเชิงกลยุทธ์เนี่ยวันพุธเนี่ยก็อาจจะลดสัดส่วนการลงทุนลงบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดผ่านคืนวันพุธไปแล้วตลาดไม่ได้มีแรงขายไม่ได้มีแพนิคอะไรเนี่ยผมว่าค่อยกลับเข้ามาซื้อใหม่ก็เป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจครับ
ครับแปลว่าจริงๆเออคือถ้าเกิดว่าไปก็คือเหมือน sell กังวลเรื่อง sell on fact ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าจะลดลงมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆ
อืมจริงๆไม่ใช่ Sell on Fact ครับเป็นเป็น recession fear มากกว่าครับเพราะว่า
อ๋อ อ๋อกลัวเรื่องของเรื่องของการตกต่ำทางเศรษฐกิจปานั้นอย่างนั้นเลย
ใช่ ใช่ครับว่าทำไมเฟดต้องเร่งลดดอกเบี้ยครับ
ครับ ครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีการสมมติถ้าจะมีผลกระทบนี่ประเมินว่ามันจะหนักขนาดไหนครับ เพราะว่าจริงๆ รอบนี้การลดอัตราดอกเบี้ยหลายคนก็จับจ้องกันมาอยู่แล้วว่าลดแน่ๆ แค่ ศูนย์จุดสองห้า หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับเอ่อผลผมว่าผลกระทบจะแรงไม่แรงขึ้นอยู่กับ dot plot แล้วก็การสื่อสารของคุณเจอโรมพาเวลนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจอโรมพาเวลสื่อสารกับตลาดได้ค่อนข้างดี หลาย ๆ ครั้งคุณเจอโรมพาเวลพูดอะไรออกมาเนี่ยตลาดมักจะชอบนะครับดังนั้น
ครับ
ในช่วงแรกเนี่ยถ้าสมมุติว่าลด ห้าสิบ basis point จริงแล้วตัวของ dot plot เอ่ออาจจะไม่ได้ดูน่ากังวลเกินไปตลาดอาจจะมีแรงขายออกมาบ้างแต่ไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเกิด dot plot ออกมาแล้วส่งสัญญาณว่าปีนี้เฟดจะลดดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเท่ากับคาดการณ์ของตลาดนะตอนนี้นะครับผมว่าตรงนั้นเนี่ยน่ากังวลนะครับแต่ส่วนตัวเราส่วนตัวผมเองเนี่ยผมให้ base case นะครับ ผมว่าน่าจะอยู่แค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ครับ
ครับเอ่อคุณนัทครับ เมื่อกี้บอกว่าถ้าเกิดมีของอาจจะเรียกว่า สอง วันนี้อาจจะมีการทยอยขายหรือว่า take profit ออกมาก่อน ถ้าไม่มีของเอายังไงดีครับช่วงนี้
ครับผมถ้าไม่มีเลยสมมุติว่า zero เลยนะครับผมก็อาจจะต้องเลือกเข้าไปซื้อหุ้นที่เพิ่งทะลุเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันขึ้นมาหรือหุ้นที่ยังไม่ฟื้นละกันบางคนอาจจะชอบหุ้นที่อยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันก็ได้นะครับแต่ให้เน้นไปอยู่ในกลุ่มที่เอ่อได้ประโยชน์จากตัวของ Entertainment Complex พวกนี้จะเล่นง่ายนะครับหรือไปเล่นในกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของภาคการบริโภคเป็นหลักครับ
ครับเอ่อถ้าเกิดดูดูแล้วสแกนออกมามีตัวไหนบ้างครับ
ครับผมก็จะมีอย่างตัวของ เอ็ม บี เค นะครับผมที่เพิ่ง เอ่อที่ที่ยังอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเอ่อโทษทีครับที่เพิ่งผ่านเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันขึ้นมาไม่เยอะนะครับผมแล้วก็ได้ประโยชน์จาก
ครับ
Entertainment Complex นะครับหรือว่าตัวอย่าง เอ ดับเบิลยู ซี นะครับหรือตัวของ บี ที เอส เองเนี่ย บี ที เอส มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะครับเรื่องของการคืนหนี้ของกทมนะครับหรือรวมถึงตัวของเอ่อนโยบายที่จะต้องมาซื้อสัมปทานคืนเพื่อที่จะเป็น เพื่อที่จะเอามาลดราคาค่าตั๋วค่าเดินค่าเดินอ่าโทษทีครับค่าโดยสารนะครับพวกนี้ก็จะได้ประโยชน์เหมือนกันครับ
ครับ ครับ ได้ครับ วันนี้มี สาม ตัวนะครับ ขอบคุณมากครับ คุณนัทครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ใครที่มีของนะครับท่านผู้ชมครับ อาจจะต้องเรียกว่าทยอยลดความเสี่ยงเหมือนกันในช่วงวัน สอง วันนี้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีครับไปดูครับหุ้นหลายตัวที่ยังไม่ได้มีการดีดกลับขึ้นมานะครับเหนือเส้น สองร้อย หรือว่าอาจจะเพิ่งดีดก็ได้ครับ มี เอ็ม บี เค เอ ดับเบิลยู ซี แล้วก็ บี ที เอส นะครับที่น่าจะได้รับประโยชน์แล้วก็มีข่าวดีเฉพาะตัวด้วยครับ ขอทุกท่านเจอหุ้นดีมีกำไรครับ สวัสดีครับ